เฮ้ยหลังจากหมอรักษามา1 วัน ขอดูอะไรแก้เบื่อหน่อยละกันนะ
ดูเหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้จะดูไม่ดีขึ้นเลยนะคะ ตอนนี้เจ้าอยากตาเดียวจะดูไม่สงบลงเลยนะคะและดูเหมือนว่ามันน่าจะตรงไปที่บ้านหลังนึงเลยนะคะ
เอ๊ะทำไมบ้านหลังนั้นคุ้นๆจังวะ
หิวข้าวจังกลับลงมหาสมุทรดีกว่า
เออและนี่ก็ได้เวลาออกโรงของยอดมนุษย์หมาฝรั่งแมน
เออ ยอดอะไรนะ
ก็ยอดมนุษย์หมาฝรั่งแมนไงไม่เคยได้ยินเหรอ
อู้ รู้จักสิ หาอะไรกินก่อนกลับลงมหาสมุทรดีกว่า อ้าว หมดแล้วเหรอเนี่ย ยังไม่หายหิวเลย เฮ้ย ยังมีคนขายหมูปิ้งอยู่นี่นา
เออหนึ่งสองแล้วอะไรต่อนะแม่ค้า
ฉันนั่งอยู่ข้างหน้านักเขียนมา2 ชั่วโมงจนเป็นตะคริวแล้วนาย
งั้นก็ช่วยคิดเงินให้หน่อยนะ
โอ้ มันตัวอะไรนะ
ขอเหมาหมดเลยนะแม่ค้า
เขาไปให้หมดเลยจ้ะ
เอาแล้วหมูปิ้งผมล่ะ
เขาหาไปหมดแล้วนะ
เฮ้ยนี่มึงไอ้เชี่ยอ้วนไขมันอุดตัน
อย่าด่าอ้วนมันโดนกู
เออ
ส่งหมูปิ้งที่มึงเหมามาซะดีๆ
ถ้ากูไม่ให้แล้วมันจะทำไมล่ะ
มึงก็จะเป็นหมูปิ้งให้กูแดกไง
แล้วมึงจะแดกกูยังไงล่ะ
อู้ไม่ต้องห่วงกูแดกมึงได้แน่นอน